ใช้แกลเลอร์เหรอสวยละ
ก่อนอื่นต้องตกปลา
เออตกปลาหน่อย เป็นที่แรกเราต้องตกปลาก่อน อ้าวตกไม่ได้
เคเบ็ดเท่เลยอะเต้อะ
อะไรเหรอ
Exalted Relic โคตรเท่เลย
โอ้ยมันชื่อว่าคลังเก็บเหรอ
โอเชียนแชมเปี้ยนอาบิสอลเวฟพาวเวอร์
ทำไมทำไมเป้าถือเบ็ดแบบนั้นอ่ะ
เอาเปาตกทำไม
หืม
แล้วเราเจอแกลเลอร์โอ้ยแกเรากลัวเรากลัวความสูงเฉยเลย ในเกมกับในชีวิตจริงเรากลัวเหมือนเดิม
ทำไมทำไมใช้ glider ไม่ติด glider
โอ้ยเออใช้เรเดอร์ไม่ติด
ได้แล้ว
เอ้าทำไมเราขึ้นไม่ได้วะ เราขึ้นไม่ได้อ่ะโอ้ย เนี่ยเราขึ้นไม่ได้เฉยเลย
โอ้ยมันชอบใช้ไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะโอ้
พอก่อน
เอ้ยอย่ามาตายตรงนี้
ขึ้นยากอะไรบีเคตรงเนี้ย
โอ้ยมันเป็นน้ำทะเลนี่นา
คุณก็ต้องใช้ทักษะปากัว
นี่อะไรนะ
เอ้ยมาหน่อยเออขึ้นหน่อย เออ ขึ้นไม่ได้อ้าวเอ้ย ทำไมอ่ะ ขึ้นไม่ได้เฮ้ย
ทักษะปากัวของผม
เรามีเหรอเราไม่มี